อินโทรเพลงยุค เก้าสิบ นะครับของพี่แอมอีกสักหนึ่งเพลงแล้วกันนะครับผม เป็นเพลงที่ ชอบมากเลยเพลงนี้นะครับผมแต่ไม่ค่อยได้เอาไปเล่นนะฮะเพราะว่ามัน แล้วแต่สถานการณ์หน้างานนะฮะแต่ละเพลงนะครับ จะดูหน้างานซะส่วนใหญ่เพลงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะฮะเพลงนี้อยู่ในคีย์ B นะครับผม จะใช้กระโปงช่องสองแล้วก็เล่นในรูปแบบ คอร์ด A นะครับ ความทรงจำนะฮะของพี่แอมสวรักษ์นะครับผม เพลงนี้หน้างานส่วนมากไม่ค่อยได้เล่นบ้านเรานะครับผม เพลงนี้อยู่ในคีย์ B นะฮะเดี๋ยวจะลองเล่นดูนะครับผม อินโทรนะครับเพลงความทรงจำของพี่แอมเสาวรักษ์นะครับผมอลองดูอีกช้าๆอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผม นี่นะฮะ การเพลงของพี่แอมนะฮะลองไปฝึกดูแล้วกันนะฮะเดี๋ยวจะใช้ฟังอีกรอบหนึ่งแล้วกัน จะขึ้นจาก E ก่อนนะฮะ E ลงมา A นะครับในรูปแบบคู่สามนะครับผม สายสามกับสายหกนะครับผม ลองไปฝึกดูนะครับผม